ยังเป็นประเด็นต่อเนื่องและเดือดขึ้นรายวันก็ว่าได้นะครับสำหรับดราม่าครอบครัวเชื่อมจิตของน้องไนท์วัย 8 ขวบที่ทางครอบครัวไม่พอใจกับการนำเสนอข่าวของรายการโหนกระแสโดยมีทางพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับซึ่งครอบครัวเชื่อมจิตเนี่ยรู้สึกว่าการพาดหัวคลิปของทางรายการโหนกระแสไม่เป็นความจริงและอยากให้พิธีกรชื่อดังออกมาแสดงความรับผิดชอบ
คนทั่วโลกเขาได้ยินหมดแต่คุณไม่รับผิดชอบอะไรเลยอ่ะ นี่คือนิสัยพิธีกรเหรอ นี่มันพิธีกรมือสมัครเล่น
ด่ากูยับเดี๋ยวรู้กัน
หลังจากที่นางพวงเพชรชุนละเอียดครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสั่งการให้สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติและกระทรวงพม.ลงไปตรวจสอบเด็กชายวัย 8 ขวบของกลุ่มเชื่อมจิตโดยด่วนเนื่องจากว่ามีประชาชนร้องเรียนเข้ามาจำนวนมากทั้งนี้ต้องตรวจสอบกับผู้ปกครองด้วยว่ามีการป้อนข้อมูลที่ผิดให้กับลูกหรือไม่จนต่อมานะครับทางด้านของนายอินทพรจันเอี่ยมครับผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสั่งการให้ทางพสจ.ประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับทางพมจ.และเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานร่วมกันนะครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยสำนักพุทธได้เข้าไปดำเนินการในเรื่องของพระสงฆ์ที่เข้าไปเกี่ยวข้อง2ครั้งโดยครั้งแรกที่มีภาพพระสงฆ์ปรากฏในโรงแรมที่มีการเชื่อมจิตกันส่วนพระสงฆ์อีกรูปที่ปรากฏในคลิปไปกราบน้องล่าสุดนะครับในเพจนิรมิตเทวาจุติฮะมีการโพสต์แจ้งว่าเนื่องจากว่ามีกระแสข่าวออกมาว่าสำนักพุทธจะเดินทางมาที่สุราษฎร์ธานีขอแจ้งว่าช่วงระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 เมษายนนี้อยู่นอกสถานที่ใกล้กรุงเทพหากสำนักพุทธประสงค์จะพูดคุยสามารถประสานติดต่อมาได้เพื่อจะได้พูดคุยข้อเท็จจริงซึ่งก็ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ทางเราจะเรียนชี้แจงอยู่แล้วขณะที่ต่อมานะครับทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวเนี่ยก็ออกมาโพสต์ข้อความนะครับระบุว่าน้องไนท์รู้อนาคตทั้งหมดว่าทางสำนักพุทธกันจอมพลังทนายอนันตชัยเจ้าหน้าที่พม.กำลังบุกไปหาเลยชิงเดินทางมาที่กรุงเทพก่อนเพื่อให้ทุกฝ่ายได้เข้าพบน้องไนท์และครอบครัวฝากถึงกันจอมพลังหน่วยงานเวลาเข้าพบน้องต้องใช้คำว่ากราบเรียนอาจารย์น้องไนท์ทุกครั้งก่อนการสนทนานะเพคะอย่างไรก็ตามครับการออกมาโพสต์ของครอบครัวเชื่อมจิตว่าตอนนี้อยู่กรุงเทพแล้วไม่ได้อยู่สุราษฎร์ทำเอาหลายคนนะครับนึกย้อนกลับไปวันที่แม่นกแม่ของน้องไนท์ที่เคยบอกกับทางพี่หนุ่มกรรชัยเอาไว้ไม่ใช่หรอครับว่ายินดีต้อนรับทุกคนมาได้เลยที่บ้านไงวันนี้ทำงี้ละหญิง
จะบิดเบือนหรือไม่ไอ้ตรงนั้นนะพี่ยังทำไปไม่ถึงพี่บอกไม่ได้ แต่ว่าถ้าจะอยากได้ข้อมูลตรงนี้ต้องมาถามเอากับน้องอะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างน้องเป็นคนพูดไม่ใช่พี่เนาะแล้วทีเนี้ยพอดีทางพม.ทางสืบสวนอะไรก็โทรมา น้องก็เลยบอกว่าโอเค ให้มาหาที่บ้านเปิดประตูต้อนรับทุกท่านเลย ไม่ต้องคุยกันทางโทรศัพท์
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีพม.คุยมาเสร็จละแล้วก็เดี๋ยวก็จะเชิญทางสืบสวนมา แล้วก็เชิญคือใครมีข้อสงสัยตรงไหนวันนี้น้องเปิดเพราะว่าน้องอยู่บ้านพอดีไงฮะก็เลยเปิดประตูต้อนรับให้ได้มาเจอน้องหมดเลย
แม่วันไหนผมแวะไปหน่อยได้ไหม
อะไรคะ
ผมอยากจะแวะไปเจอหน่อยได้ไหมแม่
ที่สุราษฎร์มาเลย
ได้ใช่ไหม
ยินดีต้อนรับ
โอเค
จะได้มาเจอน้อง
ผมอยากจะไปเจอไงผมอยากจะไปดูว่ามันตกลงมันคืออะไรยังไงจะได้เอามาพูดในข่าวในอะไรได้
ใช่คือคุณหนุ่มมาดูด้วยตัวของคุณหนุ่มเองเลยแล้วคุณหนุ่มก็จะได้รู้ว่าความจริงมันคืออะไร